สวัสดีครับ
อืม
บ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับท่านผู้ชมครับ พามาตามครับ คุณตาที่พบ ได้ครับผมงวดที่แล้วที่ผีมาห้องบอกเพิ่นนะครับผมครับ72นะครับคุณพ่อ
เออ
ครับ เกือบมา92นะพ่อเนาะครับ ก็มี FC ทั้งช่องครับมีท่านผู้ชมครับฝากมาตามต่องวด วันที่1กุมภาพันธ์2565ถามมาฟังเรื่องเล่าน้ำกันครับผม ครับ ถ้าท่านไหนชอบจึงตามเด้อพี่น้องครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ มีเขามีหลุด ครับผิดถูกบ่ว่ากันเด้อพี่น้องครับ
เออ
รับชมเพื่อความบันเทิงครับผม ครับ ไปฟังน้ำกันว่างวดนี้ เพิ่นมาห้องบอกคุณตาบอ หรือเพิ่นมาบอกอีหยังบ่ครับผม ครับพ่อ
เขาก็มาบอกจนฮอดเฮียนพี่ละมาบอกว่า
ครับ
มันได้มาจังซี่
ครับ
9กับ4มาตัวหนึ่งมันว่าเลขบน
ครับ อืม
เลขล่างนี่8กับ6มาตัวหนึ่ง
ครับ
มันก็วางเส้นละเอาคือให้จังซี่ว่ากับเขา
โอ้ ครับ
มันสิได้จะบ่ให้เอา จับหลักให้เด้ออยู่หลัก10มันว่า
ครับ
กันมาล่างกับหลัก10บนกับหลัก10 4หั่นน่ะมันว่า
อืม ครับ
บ้านนี้ก็เลยมา นอนคิดว่าเองนะว่ามันจะบ่มาหาซีซะบ่ว่าซั่นความคิดว่า
อ่า
มันจะเป็นลางได้หาซีว่า
เอาละเก้าเลยครับเก้าบ่มั่นใจบ่บน
บ่มั่นใจเด้
อืม
มั่นใจน้ำซีเพราะว่าเขาเน้นซี
เพิ่นว่า4กับเก้าเด้พ่อเพิ่นก็บอกว่า4กับเก้า
ซีกับเก้าอยู่แต่ว่าเก้านี่ว่าที่เดียวบ่ผลชีมันซ้ำอยู่บ่เศร้านะ
เอา อ่า แล้วเพิ่นมากับไผงวดนี้หรือจังได
มากับเมียสองคนก็ยังว่า
นั่นพ่อพาเมียมานำพาเมียมานำงวดนี้
เออ
อ่า
เมียมาสองคนแล้วก็มากัน
อืม
42บ่เนาะบาด
บ่2กับ4มากันดอกเลข
อ่า จะบ่เป็น294บ่พ่อ เพราะว่าเพิ่นมานำกันเด้เพิ่นให้มานำกันเพิ่นบ่ให้4กับเก้ามา จะ4กับเก้าจะบ่มานำกันบ่พ่อ
4กับเก้านี่มาอยู่
อืม
บางที่ก็มานำกัน
ครับผม
คือ 8กับ6แล้วบางทีก็มานำกัน
ครับ
ตามที่เขามาบอก 2-3 ปีอยู่นี่ว่า
เอา อืม
ถ้าได้ก็ได้อยู่ห้าจะคิดจากซื้อห้าบ่คิดจากซื้อก็ออกไปเรื่อยๆเฉยๆไปของมันนั่น
โอ้พ่อ
ก็ถือก็มีบ่ถือก็มี
ครับ อืม
ก็บ่ให้เน้นเด้ เอาตามความฝันได้ซื้อเด้นี่
ครับ
บ่ให้ว่าล้านเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์อีหยังเด้
อ่า ครับ
เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
อืม
แต่ว่าซีนี่มันว่าจังไดก็มาแน่นอนครับมันว่า
อ่ามาลักใดล่ะพ่อเพิ่นว่าสี่
ซี หลัก 10 ซีหลัก10
บน บนคือว่าเพิ่นบอกว่า4กับเก้า
4กับ9แต่ว่าเก้าเนี่ยว่าที่เดียวซีนี่เน้นอยู่ซั่นล่ะ
แต่ว่า ครับผม
ว่าแต่ว่าซีนี่มาแน่นอนมาแน่นอนมันบอก
อืม ครับ
มันสิบ่เป็น44บ่ตา
เอาจะมาบอกยายลงซีซีไว้อยี่นี่
ครับ
ความคิดไปดอกว่า
ค่ะ
กับบ่มันเขาให้ความคิดไป
ครับ อืม
เพราะว่ามีหญิงสองคนนี่คิดว่าซีซีอยู่
แต่ว่างวดนี้บ่ได้มาห้องบอกเป็นโตเป็นคู่เป็นหยัง
บ่ก็มายืนบอกคือเก่านี่ล่ะ
ยืนบอกคือเก่า
หังบ่จับคู่บ่ได้หมอว่าไปลงเขาได้มาจังซี่
ครับ โอ้ครับผมอืม
ได้ 9กับ4เลขบน
ครับ
แล้วก็4นี่อยู่หลักสิบมันเน้นว่า4หลักสิบหลักสิบนี่ตั้งหลายเที่ยเด้
เอ้า
ครับผม
คันว่า4หลัก10 4หลัก10มันจะว่าเป็น40บ่ตา
ที่ศูนย์ก็บอกแกลงไว้อยู่ของเราหั่นอันที่แปลออก
อืม
อืม
ไปนะ
จ้ะ
ครับ
ที่0 4 1 0 กับ 1เลขตัวเดียว
และล่างนี่เพิ่นว่าจังไดล่างนี่ครับ
ล่างนี่8กับ6มาตัวหนึ่งมันว่า
ล่าง8 กับ6มาตัวหนึ่ง
หลักสิบคือกัน
ครับผม มาหลักสิบคือกัน
เออหลักสิบคือกัน
โอ้ครับผม
เออก็มีแค่นั้นแหละว่าแล้วเขาก็ไปเบี้ยมันติดรถถ่ายอยู่ทางเขาก็ลงไปทั้งดงทั้งเหวหุ่นไป
ครับ
อ๋อ
อืม
บ้านเห็นแต่มันสายดากแซ่แน่นนแน่นเดี๋ยว
อืม
มันหลอกกูบ้านเฮ้ยมาตัวกูนอนว่าซั่นว่า
ครับอืมอืม
ผัวน่ะย่างเมียขี่รถ
อ่าหัวในยางเมียขี่รถ
เออก็คิดว่ารถมันเป็นศูนย์เฮ้ยจะเป็นเฮ้ยมันให้รถลงจาก
ครับ อ่า
เออ
บ่แม่นให้มา8กับ6ให้มาคู่กันให้ให้รถขี่รถบ่แม่นจะเป็น85บ่พ่อ
เออ 85ก็บอกย้ายลงอยู่นี่ 85ความคิดไปวะ
ล่าง อ่า ครับผม
ความคิดไปที่เรา
อืม
เขาไม่ได้บอกหรอก เขาก็บอกแค่นั้นแหละแค่เขาได้มา
อืม ครับอืม
แค่นั้นแหละ
งวดนี้ให้เป็นคู่บ้างสิ
เออ
โอ้ครับผม
แต่ว่าสองตัวมาตัวหนึ่งสินะความคิดเขาแต่เขาจับหลักให้อยู่
อืมอืม อืม
หลักสิบ
อยู่หลักสิบ
เออ
อ่า
นั่นละ
ผีตัวเก่านั่นบ่ตา
เออกระซุ่มเก่าหลายเขาได้อยากกินน้ำมันก็มากินข้าวตกข้าวเฮียน้ำนี่ล่ะ ตัวอื่นมันบ่กล้ามาดอก
ครับ
มันอยู่เขตไปเขตมันกันล่ะก็พ้นน่ะนะผีก็ได้
ครับผมอืม
ที่ว่ามีพระมียาคู่มาบิณฑบาตก็เขาก็ไปน้ำพาน้ำยาคู่หนีหนียาคู่ก็หนีกันละ
อืม
เปิดเพ่งแห้งพอเพิ่นว่าเพิ่นเขาซ่านบ่ได้เพิ่นก็เลยหนี
อืม ครับ
ยาคู่มาเอาเลขนี่ละ
ค่ะ
ครับ
มาอยู่แบบว่าย่ำแรงๆมิดๆแล้วก็มาอยู่ในป่าเนี่ยล่ะป่าในเหวทั้งใส่
อืม แล้วคุณพ่อมัก คันคิดว่ามักบนนี่มักคู่ใดครับมักตัวใดไอ้ที่เพิ่นให้มาเพิ่นว่า4กับ9นี่มาหลักสิบเนี่ย แต่เพิ่นย้ำนี่คือ4นี่ย้ำหลาย
ที่นี่ย่ำลาย
แต่ว่าเก้านี่เว้าที่เดียว
เก้าว่าที่เดียว้
โอ ครับผม
ข้างล่างมันมักแปด
ข้างล่าง
มักแปดแปดหลักสิบบ่85กับ84 คิดว่า
แปด ครับ
นั่นล่ะ
อืม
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 คิดว่ามีเท่านี้
ครับ
เลขบนนั่น46 47
46 47
เออมีเท่านี้
อืม
ความคิดไปเด้อบ่แม่นเขาบอกไปเด้อ
ครับผม ครับ
ความฝันไปแล้วเขาก็
เออ 49จะบ่มานำกันบ่พ่อ
ทางเที่ยวมันก็มา
อืมเพราะเพิ่นมานำกันเด้
ทางเที่ยวมันก็มา49 ก็ได้
งวดนี้เพิ่นพาเมียมานำ อ่า ผมย่านพาเมียมานำเพิ่นมารถเมียไปรถ
เออเมียขี่มอไซค์
ผมย่านเป็น94ให้รถเป็น93จะไปถือเลขดังเขาอีกที่บาทเนี่ยอืม
93เอานะเดี๋ยว
อ่า
ตั้งแต่9 95 93 75 73 54
ครับท่านผู้ชมครับ แนวทางของคุณตาสวนยางหรือพ่อสีสวนยางเด้อครับ ผีมาบอกครับผม งวดนี้เพิ่นมาบอกสองตัวเป็นหลักสิบครับ แม่นบ่พ่อ
เออ
เพิ่นว่าให้ 4 กับ 9 มาเป็นหลักสิบครับ พ่อเพิ่นก็จับให้เด้อครับผม 46 47 สองคู่เท่านั้นครับ ส่วนล่างครับ ผีเพิ่นมาบอก 8 กับ 6 ให้อยู่หลักสิบ แต่ว่าเพิ่นย้ำ 8 เพิ่นเน้น 8 ครับ พ่อเพิ่นก็ว่า 85 83 ครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม ถ้าชอบตัวเลขถูกใจโดนใจจังตามเนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับ เป็นเพียงแนวทางครับผม ไปหาซื้อสลากกินแบ่งครับ ถ้าตัวเลขถูกกับตรงใจที่มีเนาะครับ แล้วพ่อมักคู่ใด 46 47 เนี่ย
ว่ากันทั้งสองอันนั่นล่ะ แต่ว่าให้เน้น 46 ไป
ครับ ให้เน้นที่ 46
เออ 46 สิมาแฮงกว่า 47 47 มันเป็นเลขตัวกันตัวรองก็ซื่อดอก
ครับ
เอาตา อันเลข 8 กับ 6 นี่เป็นหยังตาคือบ่จับ 6 ให้นำแน่ตา คือมีแต่ 8 ตา คือบ่มี 6 คือบ่มีในตัวตนนี่ค่ะ
มันตัดไปแล้วเด้ 6
โอ้ ตาตัดออก
ตัดออก เพราะว่ามันเหลือ 8 ตัวเดียว
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า 8 มัน
แต่เพิ่นมาบอกงวดนี้ครับ เพิ่นบ่ได้จับคู่แม่นบ่ เพิ่นว่า คือบนนี่เพิ่นว่า 4 กับ 9 บ่ จังซี่ตา
4 กับ 9 มาตัวหนึ่ง
มาตัวหนึ่ง แล้วจังได๋ตา คือฮู้ว่าเพิ่นให้มาหลักสิบตา
เอ้า เขาก็บอกว่า 4 กับ 9 มาตัวหนึ่งเป็นเลขหลักสิบ
เป็นเลขหลักสิบ
เออ เขาบอกมานั่นล่ะ
ครับผม
คือ 8 กับ 6 นี่แหละ มาตัวหนึ่ง เขาก็จับว่าอยู่หลักสิบ
ครับ
เลยตัด 6 ถิ่มเอา 8 ใส่นี่
ครับผม
มันบ่มีในเลขที่เขาเฮ็ดออกมานี่นะ
ครับผม
มันบ่มี มันมีแต่ 8
โอ้ ตามสูตรคุณตา คุณตาก็มีคำนวณอยู่เนาะพ่อเนาะ
เออ เออ
ครับผม
พอดี พอดีผีมาบอกก็เลยเอาเลขคำนวณใส่ได้เนาะตาเนาะ
เอาเลขคำนวณ
ก็เลยจับใส่ให้แม่นบ่
คือว่า 8 มันชน 6 มันบ่มี
ครับ
กี้เพิ่นก็ฝันว่าอันบ่มั่นใจปานใดเด้อ เขาอันก็เข้าไปหาเขายาก เขาให้มาจังซี่ก็บ่คักปานใด ก็บ่ออกเด้ งวดนั้นเลขเขาบ่ออก เขามาบอกว่า มันบ่คัก มันก็ยากคือกัน
ยากคือกันเขาว่า ที่สิได้มา เขาบ่ได้มาบอกแต่นี่เด้ หม่องไหนเขาเที่ยว หม่องไหนทางเขาผ่าน เขาบอกหมดคือกัน เขาก็ได้กินนั่นกิน
แล้วตา แล้วพ่อ คือบ่บอกเพิ่น บอกเพิ่นว่า เอ้า คือบ่ให้เป็นคู่ตรงๆ คืองวดที่แล้วเนี่ย
ว่าอยู่ แต่ว่ามันได้มาจังซี่นะ ความเขาว่านะ มันได้มาจังซี่
เจ้าก็ฝันว่าบ่นอนเนาะ แต่
อ่า
ฝันว่าไปอันนี้เนาะ
ครับผม
สั่นเนาะ
สองคืนซ้อนพุ้นเด้ ฝัน
ครับ
บ่แม่นฝันคืนเดียวเด้
ครับผม
ซื้อก็บ่
ครับ
เข้ามา
เอา ก็ตามนี้เนาะ ครับผม
เคยฝันอันนี้นะ
เอาครับ พี่น้องครับ
ว่ามัน
แนวทางของพ่อศรีสวนยางเด้อครับ หรือคุณพ่อสวนยางครับ ผีมาบอกครับ งวดนี้ครับ เพิ่นบ่ได้ให้จับคู่ให้มาเด้อครับ เพิ่นให้เป็นโตมาหลักสิบครับ บนเพิ่นให้มาครับ 4 กับ 9 แต่ว่าคุณพ่อ พ่อศรีว่าเพิ่นย้ำ 4 นี่ย้ำหลาย คุณพ่อเลยว่าจับใส่กับตัวเลขที่คุณพ่อมีครับ สูตรคุณพ่อ คุณพ่อเลยจับให้ 46 47 เน้นที่ 46 ครับ ล่างเพิ่นก็ย้ำมา 8 กับ 6 ครับ ผู้เพิ่นมาบอกผีมาบอกนะครับผม ครับ แต่ว่าเพิ่นเน้น 8 เด้อครับผม พ่อเพิ่นก็จับใส่กับสูตรของพ่อเพิ่น 85 83 ครับ ฝากไว้พิจารณาเอา ถ้าชอบจั่งตามพี่น้อง แนวทางมีเข้ามีหลุดครับ บ่ว่ากันครับผม เอา บ่าวเฒ่า Channel ครับ ขอให้ท่านผู้ชมครับ เอฟซีทั้งช่อง ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2515 ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ